สวัสดีค่ะ ยายอิงสิผัดหน่อไม้ดองกับหมูเด้อ โอ้ย พริกเผ็ดแท้ๆ ล่ะเนี่ย เอาเพิ่มไฟดู หมูมันเหลือก็เลยสิเฮ็ดให้มันเบิดซะ มื้อนั้นผัดให้ลูกสาวกินไปแล้ว เพิ่นก็ว่าแซ่บ บัดทีนี้หน่อไม้ดองก็เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง อันกะเพรา ขอบคุณพี่สาวพี่วีค่ะ เพิ่นให้ต้นมาแต่บ่ได้ปลูก เหลือต้นติปิแตะแปะ คือสิบ่ทันได้ปลูกอีกละ ก็เลยตัดใบมันมากิน ตัดใบมันมากินก่อน ขอบคุณพี่วีค่ะ สำหรับกะเพราที่ให้น้องมา เอา บัดทีนี้ใส่หน่อไม้ดองไปก่อนเด้อพี่น้อง ยายอิงผัดหน่อไม้ดองนี่มันบ่มีหน่อไม้ใหญ่เด้อค่ะ อันบ่แม่นหน่อไม้น้อยๆ แบบบ้านเฮาเนาะ เขาเฮ็ดแบบแผ่นใหญ่ๆ มาน่ะ ตอนแรกว่าสิแกง ว่าสิเอาแกงส้มกับปลา แกงแบบใต้ว่าซั่นเด้ บัดนี้ โอ้ย กินผู้เดียว ปลาก็บ่ทันได้เอาออกมาจากช่องแข็ง ยายอิงก็เอาผัดกับหมูซะเถาะซั่นดอก ผัดไว้ได้กินหลายเวลาอยู่เนี่ย สองเวลาพุ้นละ ยายอิงกินผู้เดียวเนาะ เพราะว่าลูกก็บ่ทันกลับ น้องมิ่งก็กลับวันจันทร์พุ้น บ่ อันใส่อีหยังแหน่ว่าซั่นติ หลักๆ หลักๆ ยายอิง ผงนัวค่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย แต่ยายอิงบ่ได้กะดอกค่ะ เวลายายอิงใส่ผงนัวนี่ แล้วก็อันใส่คนอร์ไปหน่อยหนึ่ง บ่ได้กะเกณฑ์อีหยังดอกเด้อพี่น้อง ยายอิงเฮ็ดกับข้าวนี่แบบเอาลิ้นเจ้าของเกณฑ์เลย ถ้าเป็นพวกผัดๆ พวกหยังซี้นะ แต่ถ้าเป็นสูตรน้ำจ้งน้ำจิ้มนี่ยายอิงมีอยู่ แล้วยายอิงก็สิใส่น้ำตาล คนอื่นบ่ใส่ก็ได้ แต่ยายอิงใส่ค่ะ น้ำตาล น้ำมันหอย ผัดอันนี้เด้อ ยายอิงสิใส่น้ำมันหอยไปนำ หลายเติบพุ้นละ กะเกณฑ์เอาค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำปลาพร้อมหน่อยหนึ่ง น้ำปลานี่บ่ใส่หลายค่ะ คนให้มันเข้ากันบัดนี้ รอหน่อไม้ รอหน่อไม้สุก นั่นละเป็นอันว่าแซ่บ กับข้าวฮ้อนๆ แล้วก็ทอดไข่ดาวบัดเนี่ย เข้ากันบ่พี่น้อง รออันหน่อไม้มันสุกจักหน่อยเนาะ เป็นอันว่าได้ นี่ละ ก็บ่เผ็ดหลายดอกค่ะ เพราะว่าหน่อไม้มันฮ้อนอยู่แล้วเนาะ แล้วทีนี้มีกะเพราหน่อยหนึ่งจากพี่วีนั่นล่ะ เพิ่นให้มา ก็บ่ว่าสิเผ็ดหลายดอกพี่น้อง ซิมก่อน เข้าท่าละ โอเค ผัดไปก่อน โอ้ เข้าท่า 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 ยายอิงแซ่บ แซ่บ แซ่บ แซ่บย้อนหยัง <laughs> แซ่บย้อนผงชูรส ผู้ใดบ่กินก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้อง ยายอิงกินจ้ะ ยายอิงกินผงแซ่บผงนัว กินค่ะ เดี๋ยวเบิ่งหน่อไม้มันสุกไป คันใส่หน่อไม้ดองอันน้อยๆ บ้านเฮานี่แซ่บหลาย หน่อไม้ดองๆ น้อยๆ เพิ่นหั่นน้อยๆ มันเปรี้ยวกว่านี้พี่ว่า พี่อิงว่า แซ่บ ตักข้าวมาพี่น้องบัดนี้ ป๊าด บ่มีหยังหลายค่ะ เครื่องกะ เครื่องขนงขนอ น้ำมันหอย น้ำปลาใส่ไปโลด น้ำตาล เพราะว่ายายอิงบ่มักเค็มหลาย ก็ใส่น้ำตาลลงไปหลายเติบพู้นละ อันนี้ก็ใส่เกือบช้อนหนึ่งค่ะพี่น้อง ตักข้าวขึ้นว่าบัดนี้ มากินนำกัน ผัด เปิดหน้าต่าง เปิดหยังออกไปแล้วล่ะ เพราะว่ากลิ่นหน่อไม้มันแฮงเนาะ อันเพิ่นก็บ่กล้าว่าดอก ผัวนั่นก็ได้ เพิ่นก็ โอ๊ย คือเหม็นแท้จ้ะ กินแล้วก็สิเอาไปเอาฟืนออกมาตากแดดก่อน มันสิได้ต้มบ่นี่ ซิมอีก ซิมแล้วซิมอีก แซ่บยกๆ เอาละ แล้วแล้วบัดนี้ มาพี่น้อง เดี๋ยวพี่อิงสิทอดไข่ต่อ เอาละเนาะ ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ เอา พวกเจ้าตักเอาเด้อนี่ คนละถ้วยละถ้วย แต่อิงสิทอดไข่ดาวก่อนบัดเนี่ย เอาละจ้ะ ไปละเด้อ